เอาสบายดีพี่น้องเบิดผูส่วนแล้วมืนอนีกับพ้ามาตลาดเชโน่พาหนังนัดมาออกรถใหม่พี่น้องอมืเชโนนี่ยเดนินกันเลยซูเปอร์เอ็กพี่น้องวัดวัดวอดบนสี่เขอเขาเฮียงอ่ะอน,นะบ่ม,มีรถที่เลยพาคนหมอกอรถ มีผู้หญ่ใจดีฝากเงินมาให้อย่าหันเซ้นน้พี่น้องบายดีพี่น้องวันนี้น้องรัดดีใจรัดน้องมาดาวโหลดสบายดีพี่น้องวัตถุทุกคนเด้อให้น้องนัด มาดาวโหลดพี่น้องกันพีคุณใหญ่ใจดีท่าเีินปุ่นแม่พุ่นท่าเงิปุ่นาเงินใหม่ฝาเงินใหม่ดาวโหลดจำนวนเงินสิบเจ็ดพันบาทเป็นคันบาทก็มหาเลยฮักฮักข่าอุ่นหาลแม่ฮักขอุ่นหาลยแล้วก็วางดาวันสิบห้าพันบาทพี่น้องวางเงินดาวสิบห้าพันบาท้ยายพันหนึ่งพี่น้องแม่ยาย อันไหนลืมไปไหนขอให้แม่ดิฉันเลิกปะทะนาจังไม่ค่อยได้สิ่งนั้นสุขมันมาลืมแม่เด้อไม่น้อยกับโค้งขอให้เพกเขาหันลายๆเด้อแม่เด้อขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ายังขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อขอให้ลำหายด้วยกูเก่าเด้อแม่เด้อแล้วพี่น้องอันนี้ก็บจะของหันคนหนึ่ง หันซื้อหันนะครับอหมิงอ่าเพี่น้องเรือหันคนหนึ่งมีรถทุกยางมีรถทุกยางเนี่ยพี่น้องอยากได้พี่น้องอยากได้มาเอาเลยรถิ่นสบายสบายพสบายหันเพิ่นตั้งอยู่ตลาดเซโนตลาดไมเซโน เตนได้ด้ยกเอกสารเนะแอาาสอนวางเงินดาวพี่น้องหมื่นหาพี่น้องเลยคนเดือนละ 6, resigned, да. 6, 6, 7, 8, 0ันเนาะเรืยอละหกพัระยะหนึ่งปีอาาของแถมน้องของแถมจากจาของหันใจดีคนซื้อหันอำมิงเซนน่งชุ้นหนอ่งอันนสามก็นั่งประกอบอยู่นี่ออฮันด้าพี่หนงฮันด้าซ yeah. ูเม่ Yeah. <laughs> ใช่ของแถมเนี่ยยังเดี๋ยวเราเอามาให้เอาสีนีดังสีดำเอาขนมสีดำเอาเอาสีแดงท่านเพิ่นมีลายหลุด้วยพี่น้องบาว่าท่านเป็นเป็นคนเหนียดนะมีเว็บไทยอันยันเนน เว็บเก่าเขาเขาอันนั้นเลยบอกอันนั้นนะจะเขาหังเซนการ์มาร์กจะว่าโอ้ยอยากอันนั้นต์อะไรด้วพี่น้องทำเบป็นรถแปลงรถนะดีใจร้ายพี่น้องเลยอะไรไม่รถขั้นเก่าเลยพี่น้องไ่าเปลี่ยนลีนแห้นเพราะว่าลีนมันแห้งเลยวันีมาเปลี่ยนห่านเดียวกันเลยพี่น้องครับ รถคันหนึ่งพี่น้องรัดแม่น้องรัดมาดาวค่ะนะพี่น้องท่านถ่นจะหับแป้งรถหับคลายรถนำพี่น้องนะมีไก่ยยันเนมลก็ยันเมลยันเมลทงขึ้นไปเอาเครื่องยังคองเทามาหรือเปล่านนอนเพลินหรือเปล่าได้ ยิ่งชีกล้องแน่นมิงยิ่งชีกล้องเนะพื่อนแะน่สบายดีแนะ่สบายดีสบายดีอามิงเนอะร์แค่เพื่อนจีนนอรแค่รถจ,นะจักรเนนีอรถตันะเอออะพี่นะ้อ,นงนะอง,งห,นนะนะห้ามขังขาเนี่์ก็แมนห้ามขารถจักรคือกันเลยพี่น้องของรถจักรน้องนัดเนอร์

มุนกำลังเลือกของแคมจี่น้องเิอยากเบิกหมวกกันหนอกกับเสือนีประเด็นแคมนี้นะคมทุกกะีใสน้ำมะุกกะบีใส่น้ำมะานี่หมวกกันหนอกสีดำเสืองก็ได้เลยล่ะ พ ah, mm. oh. yeah. ี uh. oh, oh, ่น้องแถมหมอนี่นะหมอน้ำพอนะคะพี่น้องแบบนี้เดี๋มาลวก็หายเจายังไม่ได้มาอันนี้แม่พาห่นะพี่น้องแถมพาห่มแถมหมอน้ำพอนแถมลินแถมหมวกกันน็อกแถมเสื้อแขเงาว น้องขานเพื่นของแคมไลน์ได้พี่น้องอยู่พี่น้องพอน้องนัดขี่รถไปลองเลยจบพี่น้องของแคมไลน์ถาใาหยังแมทเราเปลี่ยนลิ้นเหรอไรรถเปลี่ยนนะแต่ถาใาหยัง หาเอานี yeah. <can> ่ก่อนเราจังสิเฮ็ดได้แล้วเฮาก็ไปเซนบ้านไม้ล้วบัดนี้มันสิลดแม่นบ่ยังวมันพอแล้ว้งอือได้ผ่ๆของแถมเยอะพัดลมเรายังบ่ทันมาพัดลมยังบ่ทันมาเด้อพี่น้องาาเเอ ปาเห็ดลายใบเนาสามใบคุณเสือฮะเอามาให้เน <ừ> ี่ยืนหนึ่งกํางเก็บงานพี่น้องพรลองนัดลองจักคือพาไปถ่ายกันแก่ล้แถมเสือสองตัวอยเท่าของแนี่หมกขนกสีดำมันโล่เสืออตัวเฮ้ยอกพ่อโตโตอันนึง อันหนคน้ำอนีห้อนโหอันนึ้กมอัน้อนยขึ้นมากับมันเออนะองแทมหลายพี่น้องแล้วก็ยังผัดลมพ้อมพื้นมากพี่เสามาให้อันผัดลมพ่ยังบอทันมาเมนบอกงนั้นคนลามสียมาให้ยี่บ้พ่อมพื้นด่พี่น้องท่ได้ลพี่น้องไปจับด้านัง เลขยังอ่ะเลขลดเลขยังเลขเลขหนูเลขหนูเลขหนูเขาเก็เปิดช็ลองให้สร้างเขาอันนันให้อยู่แล้วพี่น้องเลยลองในสร้าพี่หอฮอนด้าเนาะ ซูมโม่เอกพี่น้องอันนปุมันยู่ในบอดค่ะอันนี้มันเป็นคนบอยแทนนี่เเพราะว่าไปซื้อสวรรค์เอาแบบอันร่ออัดอะไนี้เนาะาอัดมาเน้อมันอะไจังซื้อมอ,อันหลดขั้นละกะโอเคเอาตัวกรใจได้พี่น้องเด้ด กูยจะดีที่ว่าเป็นเห็นดูน้องนัดอ่ะสิบาามกันใหม่คิดดีกับิดีกันหนาคอเทนตนี่เองก็นี่คือดีจนไอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัดพ่อหวัดพีคเอนื้อจ้าบ๊ายบาย